ไฟไหม้ไฟไหม้
หน้าดูหน้าดู ไอ้อนุรักษ์ตัวไทย
มันแรงมาก
ฮัลโหลครับตอนนี้ไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้
ฟ้าผ่าครับอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ
ด่วนเลยพี่
ด่วนเลยครับไฟไหม้แรงมากทางแก๊สตะยะ
ทางแก๊สนะ
ทางแก๊สตะขยกกลันไม่ใช่
หน้าโรงเรียน
ไฟไหม้ไฟไหม้
นาวีนาวี
เอาเว้ย
ใช่ใช่ครับผม
นายวี
เยอะเยอะเยอะแล้วครับ
เว้เว้มาแน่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 
จะมีถังแก๊สด้วยนะครับ
ไฟไหม้ไฟไหม้ บ้านไหนครับนี่
ฟ้าผ่า
บ้านฟ้าผ่าอุทุมพรครับ
เอออุทุมพรหนองห้าง
หนองห้าง
ครับ ครับครับผมไฟลุกมากเลยครับพี่
โอ้แก๊สนะนี่ บ้านฟ้าผ่าหนองห้าง ของเก่าแล้วครับตรงนั้น โอ้ มีเด็กติดอยู่นั่นด้วยป่ะครับ ออกมาแล้วบ่
เด็กออกมาแล้วบ่เด็กน้อยแล้ว ไปของออก
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไปนั่งสิเป็นลม
โอ้ บ้านฟ้าผ่าอุทุมพร ไม่แก๊ส ไฟไหม้ไฟไหม้
ช่วยกันเด็กโอ้ย
บ้านฟ้าผ่า อุทุมพรบ้านฟ้าผ่าอุทุมพรตำบลหนองห้าง ไฟไหม้ ร้านของเก่า
แก๊สรั่ว
แก๊สรั่วด้วย
แก๊สรั่วเลย
แก๊สรั่วแก๊สรั่ว แก๊สรั่วแก๊สรั่ว วิ่งวิ่งยับเด้อเตรียมรถอ่ะแก๊สระเบิดอ่ะ ไฟไหม้ไฟไหม้
แก๊สรั่วขลังแก๊สถุง
บ้านฟ้าผ่า อุทุมพรหนองห้างตำบลหนองห้าง
มันใต้ทางเนื้อ
โอ้ไหมแก๊สเลยนะ หน้าเสือมาลำจ้ะ
นู่น
หนูนุกระนองนุ
นี่ดาเก็บไปกันหนูกู
บอก แก๊สรั่วแก๊สรั่ว โอ้รถดับเพลิงไม่เห็นมาเลยเหรอ หายเลยโทรไปแล้ว
กำลังมอง
กำลังมาบ่ พี่ไม่ต้องตัวนะแม่อาชีอันครับป้า ดูแต่ละ
ได้กันแกนของคำ กล่าว
มันสิอันนี้กูแห้งมันเป็นบ่อยู่เชื่อบ่
ครับ
คอยเห็นอยู่มันเป็นบ่อยู่
อ่า
มันเห็นบ่อยู่กูจะบอกสิล่ะ
ไอเฮ็ด
บ่ลูกน้อยมันนี่แหม
เขาเอาออกมาแล้วครับ
เอาออกแล้วบ่
ครับครับเขาออกมาแล้ว
มันไปอยู่หม้องใดล่ะ
ไม่รู้เขาอุ้มไปออกไปแล้ว
บ่
ครับ
แม่นบ่
แมนแมนแมน
นั่นแหละเฮาถามเฮาบ่ได้ถามหาไปเฮาถามหาแต่ต้น
แมนอาทากมีอยู่หกหมอ ดับได้แล้วดับได้แล้ว
บ้านมันก็บ่ไหลหามาจากบ้านเดียวน่ะเปิดใส่ถังไว้
แก๊สมามาลำแก๊สรั่วบ่ แก๊สรั่ว
มันเด้งเลยนะ
แก๊สรั่วแต่ใส่เลยจ้ะชิซี
แก๊สนูนูไม่ถัง
บ่
น้อยบ่อย
บ่
มันเอาถังแก๊สมากองไว้ไง
นี่อันไหนมันทำไมคือ
แก๊ส
เอ๊ะถึง
อ๋อ
มารถดับเพลิง
มันโม้ไงโอ้ยมันโม้ไง รถดับเพลิงมาแล้ว
สายไฟกันเลย จับใหญ่มันมาแต่ตั้งเหินก็พ่อ
ทั่วไปเลย
ว่าอยู่เหรอ
คุมได้แล้วคุมได้แล้ว
ไปอยู่กองทุนกันแน่มาเห็นแต่ควันแหนะ
ที่เก็บของเก่าบ่
เออ แต่ก็ยกยกแกดมากองทุกเจ้
โอ้เขาจะแชร์บ้านเหรอวะ
แกดหนู
กระเด้าบ่
มีกระเดาหวะ
คอยโมโห
บ่
เห็นแต่ควันกลุ่มอยู่กันเล็กๆเอาหัวโทร
บ่